นะครับ
ใช้แบบขนาดเราพกเครื่องเครื่องพระมาเลยครับ
ก็ ทีมงานพระเครื่องทุ่งชนะศึกก็ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ๆทุกท่านครับ
บอกว่า
ความรู้บางสิ่งบางอย่าง
ก็ไม่น้อยหน้าใคร
บางคนผมเชื่อว่ายังหาไม่ถึง
ครับมีเยอะมากมายครับนะครับใครอยากจะมาแบ่งปันกัน
ยังไม่เจอตรงความจริงตรงนั้นนะครับก็อยากให้พวกท่านได้
ก็ติดตามที่เพจได้นะครับ
มีความรู้ไปด้วยนะครับ หลักๆเราจะมีช่วงการเรียนรู้อยู่แล้วนะครับ
ติดตามที่เพจเราได้เลยครับ ชื่อนี้ใน Facebook เนาะ
หรือว่าติดตามดูแล้วกัน
นี่นะครับ
วัฏจักรในรอบตัวเราเนี่ย
นะติดต่อทางเพจนี้ได้เลยครับ
บางคนไม่ได้ตี ในรอบตัวเรา แต่ใช้ตามองดูแล้วก็เปลี่ยนตามรอบก็เหมือนเราโง่แหละ
มีประมูลกันทุกวันนะครับ
ประมาณนั้นนะครับนะ
ซุ้มคอปู่กำแพงเพชรพระรอดมหาวันผงสุพรรณนางพญา
เหมือนกับทดสอบนะครับ อย่าปล่อยให้มันเป็นแบบนั้นเลย
นะครับนี่จะเพิ่งจะได้มา
เชื่อผมดิ กลับมารักษาค่อยๆรักษาเอาเองมันก็โอเคแล้วนะครับ
ก็ราคามันก็มีตามที่ต้องการแล้วกันนะครับเพราะว่าตั้งหัวนะครับ
ก็ไม่มีอะไรติดค้างกันเนาะก็บอกเรามีพระมากมายให้พวกพี่ได้ดูได้ชม
ใช้ง่าย เราก็อยากมาไลฟ์ให้นี้ให้มันมีผลไงให้มันเห็นกันบ้างเพราะว่า
นะครับ เราโพสต์ลงไปก็ ถ้าเป็นการรบกวนก็ต้องขออภัยนะครับ
มันทำให้คนไม่เชื่อ ผม ก็เลยเปลี่ยนเครื่อง
เราไม่รู้ธรรมเนียมของพวกเขา
จะไลฟ์เป็นหรือเปล่า
นะครับ
ว่าผมจะเข้าใจตอนนี้
เราก็ธรรมชาติของเราอย่างนี้แหละครับ
เดี๋ยวคนส่งมา
นะอยู่ที่ว่าพวกท่านจะโอเคไหมนะครับ
สอน
ขอบพระคุณมากๆนะครับที่ติดตามใน
รับระบบไปหมดเลยเมื่อสมัยก่อน
YouTube แล้วก็รบกวนช่วยแชร์กันด้วยก็ช่วย Subscribe ด้วยนะครับ
ก็ขอขอบคุณมากๆครับ
อะไรที่เกิดประโยชน์
ที่ช่วยติดตามเราช่วย
สิ่งที่ผมนำมาบอกคือเป็นสิ่งที่แท้จริงทั้งหมด ไม่มีการเสแสร้งหรือแกล้งทำหรือแกล้งพูดนะครับ
การซื้อขายของพวกเราไม่
พระเนี่ยแบ่งกันแบบไหนเป็นแบบไหน คุณต้องเข้าใจในส่วนสัดส่วนก่อน
คิดจะหลอกลวงใครแล้วก็ไม่เอาเปรียบ
นะครับไปมาเมื่อก่อนผมเคยคิดว่าโต๊ะเซียนนี่จะต้องแบบเนี้ยบหรือว่าอะไรต่างๆเหมือนกันครับ
ไม่ได้ ให้มันแบบ ให้ เอาให้
แยกแล้วก็ลืม
ละเอียดให้สบายใจแล้วก็
นะครับ ต้องบอกงี้
มอบประทานขายให้ทุกท่าน
นะผมก็ลองมาใน YouTube ดูครับ
ครับ
มันไลฟ์ได้ต้องนานแล้วล่ะ
ยังมี ครับก็ที่ฝากต้นมา
หลายปีแล้ว ก็ไม่เคยเลย
ตายไปก็ไม่รู้จะอยู่กับใครใช่ไหม
นะให้พี่
ก็ไม่รู้ใครจะซื้อ
ไปต่อยอดหรือให้ลูกให้น้องให้นุ่งมันก็โอเคครับมันบางทีมันก็จะ
แต่ผมก็ซื้อเครื่องพระก็ต้องเก็บอย่างเงี้ย
ช่วยเราได้ นี่อย่างเงี้ยผมมีไม่เคยขาดดีกว่าพี่ ผมบอกเลย ผมมีเป็น10 องค์ด้วยอย่าให้ดู
ก็มีครับป้าเลี่ยมทองเลี่ยมอะไรก็มีนะครับก็ต้องบอกว่า
นี่อย่างเงี้ยครับผมมีเป็น 10 องค์ด้วยพี่
ถ้ามีโอกาสเราจะมาไลฟ์ใน YouTube เยอะๆนิดนึง
นะ ก็บอกเราทำไม่เป็นพวกกราฟิกพวกอะไรพวกนี้
ผมไม่เคย
เทรด Forex
ก็ต้องขออภัยครับในความไม่สะดวกเนาะ
น้ำมัน ดัชนีและอื่นๆอีกมากมาย
เดี๋ยวเราจะ รอบหน้าเดี๋ยวเราก็มีการพัฒนาได้นั่งที่ดีขึ้นมา
กับโบรก
มันก็จะได้ขยับตัวได้บ้างเล็กน้อยนะครับ ก็ ในห้องมันแคบอยู่แล้ว โอเค นะครับ ก็สบายๆนะจ๊ะ น้องเก่งอยู่แล้ว พี่ผมไม่ได้รอตรงนั้นละเดี๋ยวผมก็ไปเลยเหมือนกัน ปวดขา ขอบคุณพี่น้อง ทีมงานพระเครื่องทุ่งชนะศึกทุกท่านนะครับ วันนี้เราต้องไปต่ออย่างที่ผมบอกนะครับ ทุกครั้งเราก็อยากจะไปต่อ นะก็อยากให้ขอข้อความร่วมมือกับพวกพี่หลายๆท่านนะครับรบกวนช่วยแชร์กันไปบ้าง ถ้า YouTube นี่มันไปถึงได้ไกลขึ้นไปเรื่อยๆครับเราฝันของพวกเราก็จะไปได้เรื่อยๆนะครับ ก็จะมีของใช้กันอยู่เรื่อยๆครับถ้าเอาไปกันแล้วอย่างเช่าหากันแล้ว ถ้าไปแล้วเกิดพุทธคุณเกิดอะไรก็สะกิดมาหรือว่าจะเปลี่ยนหรือว่ายังไงก็บอกได้ครับ นะ ให้ดูก่อนจากแล้วกันเนาะ แล้วพอละ อ่ะดูง่ายๆครับพระที่หายากเหมือนกัน เห็นไหมครับบัวดูง่ายเห็นไหมครับนี่เนื้อผงใบลาน บัวกลมบล็อกเลยครับนูนง่ายดูง่ายครับต้องบอกพระดูง่ายนะ ไม่ใช่พระแบบนี้ครับอย่างนี้จะโหดหน่อยอย่างนี้มันเห็นไหมตุ่มมันไม่ชัดนี่อย่างนี้เขาตีเก๊นะครับ เนี่ยเขามาให้เราแล้ว ขอบพระคุณอีกครั้ง เดี๋ยวจะมากันบ่อยๆถ้าว่างแล้วผมจะมาทาง YouTube บ่อยๆนะครับฝากตัวติดตามด้วยแล้วกันนะครับความรู้เรายังมีให้อีกเยอะนะครับใครที่เพิ่งจะหัดเล่นหรือว่าอยากรู้ความจริงในส่วนที่พี่ค้างคาใจ อันไหนผมสามารถถ้าผมได้มีเคยผ่านการตรวจไปแล้วมันก็ต้องผ่านในความคิดความรู้สึกไปแล้วว่าอันนี้มันคืออะไรนั่นคืออะไรก็หันเข้ามาสอบถามกันได้นะครับ ได้เสมอครับต้องบอกใครเป็นสมาชิกก็ได้เสมออยู่แหละบางทีผมก็ไม่ตอบก็มีนะครับยังไม่ถึงเวลาที่เราจะตั้งรับซื้อใครนะครับ ถ้าเราตั้งรับได้เราก็ต้องพร้อมทุกอย่างเต็มที่เหมือนกัน นะครับก็ฝากด้วยครับฝากพระเครื่องในศึกครับแล้วก็อีกเพจหนึ่งพระเครื่องคนไทย นะครับใครชอบอิสระสละหน่อยก็เข้าไปพระเครื่องคนไทยใช่ เข้าไปที่พระเครื่องคนไทยมันก็เงียบๆนะครับก็น่าจะพักได้อยู่นะครับต้องถามคนจัดบ้านให้ นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับขอบพระคุณมากๆเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกนะครับเจอในเฟซบ้างเจอในไลน์บ้างเจอกันทุกวันอยู่แล้ว วันนี้ก็เป็นวันแรกๆขอรบกวนให้พวกพี่เข้ามาช่วยกันกดบ้างนิดนึงนะครับขอบพระคุณมากๆครับ รับชมทุกท่านถ้าสนใจอะไรก็บอกมาได้ครับเราก็ยังพี่น้องกันเหมือนเดิมขอบคุณครับสวัสดีครับ แล้วปิดไงเนี่ย มันเซ็ตยังไงเดี๋ยวก่อนนะ